ยิ้มยังหวานสะดวยตาป่วย ยังมองตาแป๋วไว้รุ่นเว้ยโถไข่ละนั่นคือเอ้าว่าแม่บุญเหลือ
สวัสดีครับ Hippo Audio Outlet จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เราจะพามาดู Mix Digital Behringer Flow 8 ตัวนี้กันนะครับ Mix ตัวนี้เป็น Mix 8 Channel 4 ช่องไมค์แล้วก็ 2 ช่องสเตอร์นะครับ มีสไลด์ fader เพิ่มลดเสียงตรงนี้นะครับ เช็คเช็คทดสอบ ในส่วนของเอฟเฟกก็จะมีมาให้ทั้งหมด 2 ชุดนะครับ ชุดละ 16 เสียงก็คือ FX 1 ตรงนี้ FX 2 ครับ ฟังก์ชันก็จะมีบลูทูธแล้วก็มี interface สำหรับต่อคอมที่ช่องด้านหลังตรงนี้นะครับ ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ และด้วยความที่เขาเป็นมิกดิจิตอลเขาสามารถปรับเสียงจากมือถือได้เลยครับ โดยผ่านแอป Flow ของ Behringer เขาเองเลย เดี๋ยวเรามาดูที่แอปมือถือกันครับ เช็คเช็คทดสอบทดสอบครับผม ในส่วนของแอปมือถือเวลาเราจะเอาเสียงขึ้นนะครับ แล้วก็ที่ช่องไมค์หนึ่งเราก็เอาเสียงขึ้นตรงนี้ เช็ค เช็คทดสอบทดสอบ ส่วน main out ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ เช็คเช็คทดสอบ 1 2 3 ถ้าเราจะใส่เอฟเฟกต์เรากดไปที่ FX 1 ตรงนี้ครับ แล้วเราก็เอาสไลด์ที่ตรงนี้ขึ้น เช็ค เช็คทดสอบ ทดสอบ เช็คทดสอบ 1 2 3 เวลาเราจะเลือกเสียงเอฟเฟกต์เรากดไปที่ FX 1 แล้วก็เลือกได้เลยนะครับ เช็คทดสอบ เช็คทดสอบ 1 2 3 เช็คเช็ค one two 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 เช็คทดสอบ ทดสอบ ครับก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราจะใส่เอฟเฟกต์2เข้าไปอีก เราจะใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเข้าไปแล้วกดที่ FX 2ครับ เช็คทดสอบนะแล้วเอาสไลด์ที่ตรงนี้ขึ้นนะครับ เช็คทดสอบ เช็คทดสอบ 1 2 3 แล้วก็มาเลือกเสียงที่เอฟเฟกต์ตรงนี้ เช็ค 1 2 3 4 เช็คทดสอบ เช็คเช็ค 1 2 เช็คทดสอบ ครับผมก็จะเป็นประมาณ ถ้าเราไม่ใช้เอฟเฟกต์เราก็เอาสไลด์ที่เราใช้อยู่ลงนะครับ ก็จะเป็นนี้แล้วก็ FX 1 ครับผมแล้วกดกลับมาที่ main ก็ได้ ก็จะเป็นช่องสำหรับ ปรับเพิ่มลด volume ของแต่ละ channel นะครับ ตรงนี้ ครับผมแอปมือถือก็จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของการใช้งานแบบละเอียด เดี๋ยวเราจะมาสอนกันอีกทีนะครับถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้โพสต์นี้เลย และถ้าหากสนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ Hippo Audio หรือทักเข้ามาใน Facebook Page Hippo Audio ได้เลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันอีกสักรอบครับ
ฉันคือเมียน้อย ของเธอ ส่วนเขา คือตัวจริง ส่วนเราแค่ตัวปลอมสุดท้ายก็ต้องยอมจำนน สายสะโพกโยกย้ายกันไปเรื่อยๆกับพวกเราไพรถแห่ในช่วงนี้นะคะ